ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีม สูตรรักษาสิวรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งหลายคนทำแล้วก็หายแล้วก็ก็เอามาแชร์กันหลายคนเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราคือ มันฝรั่งสดเนาะ ในส่วนของมันฝรั่งเขาก็จะช่วย ลดความคล้ำของผิวที่รอบดวงตานะคะ และลดรอยสิวทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ และก็ยังช่วยเยียวยาผิวที่แสบร้อนจากการที่ถูกแสงแดดไหม้ด้วยนะคะ และก็ยังช่วยต่อต้าน ริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะทำให้ผิวหน้าขาวใสนะคะ ในส่วนของ อ่ามันฝรั่งเนาะแล้วก็ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ ให้เรานำมันฝรั่งมาปอกเปลือกนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาขูดเอามันฝรั่งนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ นี่คือมันฝรั่งที่เราขูดออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เรามากรองเอาเลยค่ะ มันฝรั่งเขาจะค่อนข้าง กดแบบนี้เขาจะค่อนข้างออกยากนะคะ ให้เราใช้มือบีบเอาเลยนะคะ เขาถึงจะออกนะคะ ในส่วนของมันฝรั่งเนาะก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยง่ายกับการที่ว่าเราจะกดแบบนี้น้ำก็จะออกนะคะ ก็จะค่อนข้างออกยากนะคะ ถ้ากดแบบนี้ให้เราใช้มือเลยค่ะ มือกดเอาเลยนะคะเรามากรองเอาแต่น้ำเลยนะคะ นี่นะคะ คือน้ำมันฝรั่งเนาะที่เรากรองออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะนอนตรงนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำส่วนที่เหลือนี้เราสามารถเอาไปพอกหน้าได้เลยนะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ เราใช้ไม่หมดนะคะ เราไปพอกหน้ารักษาฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันฝรั่งเนี่ยก็จะสุดยอดเลยนะคะ เราจะเอาทั้งแป้งเลยนะคะ สูตรนี้ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนชา ส่วนของน้ำมันฝรั่งเนาะ นี่คือน้ำมันแครอทนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทเคยพาทำไปแล้วนะคะ ทั้งสูตรสกัดร้อนและสูตรสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้คือสูตรสกัดเย็นถามว่าสกัดเย็นกับสกัดร้อนมันแตกต่างกันยังไง คุณสมบัติคุณภาพไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เหมือนกันค่ะ แต่ว่า สูตรสกัดเย็นเขาจะค่อนข้างเก็บได้นานกว่าสูตรสกัดร้อนนะคะ ซึ่งในสรรพคุณของน้ำมันแครอทเขาก็จะช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส แล้วก็ใครทำแบบนี้แล้วเอาไปทำเป็นเซรั่มนะคะ ใช้แทนเซรั่มได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเซรั่มแพงๆนะคะ ตัวนี้สุดยอดเลยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่น้ำมันแครอทประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ นี่นะคะ หรือใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส และยังช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผลต่างๆ ลดเลือนแผลเป็นต่างๆนะคะ ช่วยดับพิษร้อนคลายร้อนปวดแสบปวดร้อนมาจากการที่ถูกแสงแดดไหม้หรือถูกน้ำร้อนลวกไฟไหม้ใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา เข้าเหลวเราสามารถเพิ่ม เจลว่านหางจระเข้ลงไปได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ใครอยากจะเพิ่มวิตามิน อี วิตามิน ซี วิตามินอะไร น้ำมันอะไรที่พวกเราใช้กันอยู่แล้ว ก็เอามาเพิ่มได้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนผสม การ ดี ไอ วาย ส่วนผสมมันไม่ตายตัวนะคะ เราอยากใช้อะไรมาเพิ่มมาลดส่วนผสมได้เลยนะคะ นี่ค่ะทำออกมาแล้วเนื้อครีมเขาก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ครีมสูตรนี้ใช้ก่อนนอนนะคะ เป็น night cream นะคะ ไม่ใช่ day cream นะคะ เรามาทากันเลยค่ะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมของเขา ครีมสูตรนี้เก็บได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บนอกตู้เย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนเสียไวมากนะคะ หรือให้เราสังเกตเอง ว่าเขาเสียไหมเวลาเราเอามาทานะคะ เพราะว่าอุณหภูมิในตู้เย็นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็เก็บได้นาน บางคนก็เก็บไม่ได้นานนะคะ ถามว่าใช้นานไหมถึงจะเห็นผล มันก็ขึ้นอยู่แต่ละสภาพผิวของคนแต่ละคนนะคะ สภาพผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนใช้ไม่นานก็เห็นผลอย่างรวดเร็ว บางคนก็ใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่จะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เราจะมาแคร์ครีมสูตรดีสูตรเด็ดให้ดูทุกทุกวันนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแคร์ให้ดูอีกนะคะ